สวัสดีค่ะ พ้อกันกับแม่ต้อยคือเก่าเนาะค่ะเนาะแม่ต้อยแสงทองฟินแลนด์ วันนี้เฮากับพาเขาครัวอีกคือเก่าล่ะค่ะ พาเขาครัวเฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้ทีมงานกินเนาะค่ะเอา สวัสดีจ้า เขามาคือเก่าค่ะพี่น้อง หนึ่งไก่พริกไทยดำเป็นแนวไหนเนาะบัดนี้คือเป็นตาแซ่บเนาะเป็นตาเหลียบ่ล่ะ
ว่าในจักรโปะ
เอา ขอแน่ ขอแน่ว่าซานสิ
อยู่ในจักรโปะนะครับ
เอาเลยเอาเลยครับ
ออกจาก
วันนี้ก็จะเป็น ทีมงานของเฮาอุ่นอัวอยู่ในครัวคือเก่าล่ะค่ะเพราะว่า
จองที่นั่งนะครับจับจองที่นั่งนะครับพี่น้องทุกท่าน
กำลังจัดเตรียม จะ กินข้าวกินน้ำกันเนาะค่ะ
ยังไม่อยู่ถึงรถ
ฮะ
ยังเรียนอะไรจะถึง
ผมสวย สวย
ครับผมข้าวก่อน เราต้องกินข้าวก่อน ไม่กินแล้วจะเสียใจนะครับพี่น้อง
ไผบ่กินได้ซื้อห่อเด้อ
อิหยังก่อน
ไผบ่กินได้ซื้อห่อ
ซื้อหัว แนวไหน
ไผบ่กินข้าวไปก่อนเดี๋ยวไปกินข้าวกล้องนำทาง
ซื้อห่อนะไปซื้อของกล่องกันเลย
ไว้
คันผู้ใดบ่ทันกินก็ห่อเอาก็ได้
ห่อไปกินข้างหน้า
ห่อไปกินทั้งน้ำรถก็ได้
กินไม่แล้วซะกินในรถสอนอ่างหูเลย กินตีดัง
ค่ะก็จะเป็นการบรรยากาศ การกินข้าวของทีมงานเฮาเนาะค่ะ
น้ำมันอยู่น้ำเฮาแล้วเดี๋ยว
อ่า แบบได้เรียนที่นั่นแหละ
โอ้ ยังเราไปเรียนถิ่น
เจ้าเห็นไหมตัวละกี่เดียวบ่นั่น
เอาเพื่อน โอเคแอร์พอร์ตยันมาถึงขาด200เที่ยวเนี่ยขาดได้เลย
เอาเสียที
80ได้80รถบัสเนี่ย
เก้าที
เรียกว่า 80รถบัสเด้อ
โอ้ 80 รถบัสบ่ธรรมดาเด้อ บางอย่างพันร้อย
รถเนี่ย รถร้อยแล่น 106 107
ขึ้นไป ไปซอยเพลงกูอยู่แต่เห็นมันต่อเนื่องเลยนะ
รถบัสเล่น รถบัส80รถร้อยเล่น
บางเพลงเขาก็บ่ชัวร์เราบ่ได้
ร้อยเลยบ่ทัน
บ่เห็นว่าฟังเห็นอ่ะไอเรื่องกูเริ่มเสียหายแล้วเริ่มสิเบิดแต่เรื่องกู
ไป
ไอเรื่องก็เสียเริ่มหาย เอาแล้วเงยแล้ว ว่ามันเพลงมาต่อกันซอยอยู่ บางเพลงเอาเพลงบ่หูจักว่าขัน
นอกจากหนึ่งไก่แล้วเราก็ยังมี
เดี๋ยวเลยมันขึ้นละ
ตำแจ่วกะปิเนาะค่ะ
เดี๋ยว
ก็ผักสดค่ะเป็นตาแซ่บบ่ค่ะพี่น้องแล้วก็ลาบหม
ยกถึงเลย เออู ขึ้นอย่างเดียว
ทอดไข
แล้ว คุมจังห่วะให้มันอยู่บ่ต้องเร็วเอา แบบมันขึ้นพอดีเลย
จาก FC มาเด้อจาก FC มากินของเช้านำกันจ้ะเมนูเช้าอาหารเช้าค่ะ
บอกว่าให้ใส่บล็อกว่าคอยบ่หุ่มเจ้าของ ไอ้ซ้ำเก่าล้วน
เมนูตอนเชา
อย่าไปย่านมัน้น่าพาตีที่บอกก็คือก็ตีให้ใช่ยังตีอยู่ไหม
ค่ะ ก็จะเป็นบรรยากาศ
คือกันนั่นแหละมันตีให้บอกตีเพลงได้
ภายในครัวเฮาเนาะค่ะทีมงานของเฮากินข้าวกินน้ำกันก่อนจะออกไปงานมื้อนี้เพิ่นจะไปไลฟ์สด
ตีให้แผ่นได้ก็ได้
กับคุณพ่อวีรพงษ์ค่ะทีมงานอาจารย์นักดนตรีเฮาจะเดินทางไปก่อนเนาะค่ะ
นี่ตัวนุ่ม ได้ล่ะ
10 โมงแล้วยังไม่อาบน้ำเลย
ไปอาบผมคนจะต้องมี
ก็จะเป็นบรรยากาศการ
ตอนนี้
แต่ผมไม่กล้า
อีหยังบัด
นั่งกินข้าวกัน
ปลุกเลยตื่นก่อนเลยกล้าปลุกแล้วที่โว้ยมาตรฐาน
คือสิกินก่อนหมู่คักแท
เอาเห็นเขากินนะญาติเลย
้
แต่
ลื
เดินทางนะเขา
ม
สิเดินทางนำเขาซั่นบ่
จ้าแม่ทันรถมันอยากจ้า
ว่า ยังว่าอย่าไปลืม
มัน
สิไปหน้าฮ้านบ่
สิไปหาหม่องนั่งอ่ะนะ
อ่าที่มันไม่ลองไปสวงแมงเอ้ย
ปูสาดฐานบ่
ไปหาหม่องนั่ง
ปูสาดฐานนำแหน่เด้อ
มาห้าเบียดแม่
โอ้ย
บอกว่าอยู่
ผมตี
นอนมาบอกว่า
ค่ะก็จะเป็นบรรยากาศของทีมงานเฮา
น่วมเลย
กำลังกินข้าวกิน
แต่เดินขึ้นอย่างจะมอง
น้ำกันเนาะค่ะ ซองคักหลาย เนี่ยล่ะพี่น้องจักซองหา
เกี่ยวยังไง
อีหยังอ่ะนะอีหยังล่ะนั่น
หยัง
หัวหน้า
โอ้ยบ่ได้บ่ได้บ่ได้ตัวนี้บ่ได้
หัวหน้าหลงดิ ไอ้มาเอาเงินค่ามันสั่นยาน้ำกลนกันไปเขาเฮียนมิดจี้
ของมักของมัก
อีหยังล่ะนั่นอีหยังล่ะนั่น
ชั่วโมงหนึ่งไอ้โทรไปนำ
แพงแพงแพง
บ่หลับ
อย่าเผลอเด้อ
ไอ้เลยบ่หลับบ่
แพงแพง
ถึงโทรศัพท์แบบไปชั่ว
อย่าเผลอ
โอ้ยเห็นแจ่วกับปีอะไรน้ำลาย
เอา
ไอ้
เหีย
อย่าเผลออย่าเผลอ
ไอ้ห่าบ่เนาะ โทรหาไอ้นอนหลับไปที่แบบ
กันกินกัน กินกัน มันเขากินก็
ก็เลยบอกรหัสลับเสียงไว้
ทีมงานกำลังกินข้าวกันเนาะค่ะ
โอ้กูมาส่งมึงบ่ายยังเลย
เด้อผู้ใดอยาก
กินไข่กินมันค่ะ
ยาน้ำกลนกันต่อยๆเลย
เอายังไง
จะกินอยู่หอมแก้วกับปี
ไปยังไงมั่งเลยไปยังไง ให้ว่ากันนอก
หอมแก้วกับปี
ไปเท่านี้แหละเอาเรื่องแล้วแต่ไม่อยากยังไงก็ได้
ไปลูกลูกไปลูกเอาลูก
โดนหน้าไอ้ว่า
ไทยอยู่บ่ครับตอน
ไอ้มาเอาข้างมันยาน้ำกลนกัน
ถ่าย
ไปทางคุณ
ไป ไปยัง
ถ่ายทั้งคน
ไอ้ก็อยู่ในหน้าบ้าน
ก็มีอย่างนะ
โอ้ยเปิดเอา
หมองนั่งเนี่ยเนาะเก็บมาพี่
มันจะตกเนาะ
โอ้ย
ไปยังไงไม่ไงนี่วะจังเนาะ
รู้สึก
เลยโทรนำโทรกับว่ารับ
เดี๋ยวหันไปนอน
นั่งโต๊ะย่างเดี๋ยวลูก
ย่า มันหอดมือสิเด่น
นี่พักกันนั่ง
ว่าสุดนั่งมาแรง
พี่มาเอาพี่ลูก
เราก็ถามมา
ไปนั่งน่ะ
เรื่องติ้งของ
นั่งกินโต๊ะนี่ล่ะ
เรื่องอย่าง
เก็บเอาเคียงออกนี่นะ
คือพ่อแต่ว่า
นั่งกิน
ว่าถามแล้ว ว่าถาม เจ้าหน้าที่ยังไงนะ
หอมแก้วกับปีเด้
นั่นก็แล้ว
เอา
เดี๋ยว
แต่
ไป
เฮาจะ
กินดอก
กิน
เป็นกี่หัวมือเลยที่เขาให้
เออจะยัง
บอกว่า
อิ่มบ่ล่ะ
พี่จ้านั่งกินข้าว
พูดมาก็เยอะ
เอามาตั้งไว้ทั้งคืน
ถามแล้ว บอกน้ำเลย
เอาบ่เห็นใคร
เอาผู้ใดเป็นผู้ทอด
มันมาเปิดเลยบ่ได้พอไง
เจ้าของเป็นผู้เฮ็ดติ
โอ้
ปิดไว้นะเปิดไว้ดอกบ่เห็น
เรากล้องมันเลย
คันเปิดไว้พันธิว่าแมงวันอีกก็เลยก็ปล่อยปิดไว้
เอายัดกิ้งอ่ะ ดิ้นให้ยังอย่าหมูมาตายไว้ดิ้น
ว้าแล้วมุนติริวติริวอยู่
มันอยู่เป็นอย่างนี้มันบ่รู้จัก
ขอในเดิน
สี่หาสี่มันบ่ได้ยากเลย
อืม
หลายสิ
อืม
เดี๋ยวเกี่ยว
แล้วกับพี่
พ่อใหญ่นี่แล้วนั่งเฮ็ดอีหยัง
อันนี้ กุ้งต้ม
เอ้ยบ่ได้ไหม
เตอร์บ่ค่อยดีหรอกมันเดี๋ยว
มากินนี่เลย
ทอดไข่พี่น้องเป็นตาแซ่บครับ โอ้ยทอดไข่ช่วงเคียงมีตั้งแต่เคียงไข่บ่มี
ผัดไข่ใส่กะเพรา
ฮะ ว่าไปอีกละเด้อบัดข้าข่อยเฮ็ดอีหยังมาบัดนี้เนาะ
ก็จะไม่เตรียมเสียมซะนะ
เออซีมซะนะเฮา
บ่หลายดอกซี
ใส่ใบกะเพรา
สร้างพรเพิ่นว่าเพิ่นบ่เคยกินผัดไข่ใส่ใบกะเพราเพิ่นเลยว่าเพิ่นสิซีม
ที่แรกไม่ต่อยที่แรก แถวบ้านบ่มีนะ
แม่เตี้ยเฮ็ดอิหยังให้กินแล้วบัดนี้
คุณพ่อไปหอเจ้า
แม่เตี้ยเฮ็ดอิหยังให้กินเนาะบัดนี้เนาะ
เห็นบ่ไปตัว อะไรจะถูกรักมาเลย มันมาอย่างลากหมด
กินข้าวกินน้ำก่อนออกเดินทางโอ้ย เป็นตาอบอุ่นคักเด้อพี่น้อง
เอาไปให้เหรอ
จานเฮากับมันตรงลงแนวนี้ก็สิไข่อยู่เนาะซุ่มน่ะเนาะมันแบนโพดมันใส่เขาบ่ได้
เอาแบบนี้ก็ได้
เออ มาตัดเครื่องเอา
ต้องเอาแบบ
แม่นจังสีเขาเจ้า เออเลิก แม่น
ดี
ซื้อแบบนี้บัดเฮา
น้ำไปน้ำกินเลย
มันก็ อันนึงมันก็ใส่สองอันเนาะ
เอามาตัดเครื่องเอา
ดูดิไอ้เขาคงไปแล้วกัน
ตัดไปเขาก็ได้
แม่น
นั่งดูไปดูมาดูก็ได้เหมือนเลยนะ ตายก็มาหอดกินมา
ก็จะคุณจะเราไปหาเรื่องไม้ฟางงานอยู่เลย
ผู้ใดผู้เดาสูงอย่ามาเคลื่อน
จ้าขอบคุณเอง ขอตอบด้วยครับ เอซีกันไหนใช่บ้านเดียวกันพร้อม ไปบ้านเดียวกันหมด แกก็จะได้เห็นได้ทุกวัน
ค่ะสำหรับคลิปนี้แม่ต้อยก็จะไว้ซ้ำนี้สักก่อนเนาะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่กับแม่ต้อยกับทีมงานเฮาเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ